พวกเรานักเรียนนายสิบ ได้เร่งรีบศึกษาวิชาทหาร ให้เก่งกาจปานเหล็กเพชรเลือดชายชาญ ถ้าศึกรานเรารบได้ทันที ชาติเกียรติวินัยหาญกล้า ทวนทวนหน้าจริงใจยิ่งในศักดิ์ศรี ดังเมาล้อมชีวิตเป็นชาติพลี สามัคคีดังพี่น้องกัน
เรื่องประเภทยานยนต์ทหาร สาระสำคัญ ประเภทยานยนต์ทหาร เป็นการเรียนเพื่อให้ผู้เรียนรู้ถึงประเภทรถยนต์ทหาร ลักษณะการสร้าง และรถยนต์สายขนส่ง จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. เพื่อให้ผู้เรียนมีความเข้าใจในเรื่องประเภทยานยนต์ทหารที่ใช้ในกองทัพบก 2. เพื่อให้ผู้เรียนสามารถแยกประเภทยานยนต์ทหารได้ 3. เพื่อให้ผู้เรียน นำความรู้เรื่องประเภทยานยนต์ทหารไปใช้ได้อย่างถูกต้อง การแบ่งประเภทรถยนต์ทหาร 1. แบ่งตามลักษณะการใช้ 1.1 รถรบ คือรถที่สร้างขึ้นเพื่อการปฏิบัติทางยุทธวิธี และการดำเนินการรบโดยตรง และเพื่อใช้ฝึกหน่วยทหารทำการรบ เช่น รถถัง คือรถที่มีเกราะติดอาวุธเคลื่อนที่ไปด้วยสายพาน และสามารถไปได้ในภูมิประเทศเกือบทุกแห่ง รถเกราะ คือรถที่มีเกราะติดอาวุธเคลื่อนที่ไปด้วยล้อ หรือล้อประกอบสายกันลื่น หรือกึ่งสายพาน และไปได้เฉพาะแต่ในทางภูมิประเทศที่มีพื้นแน่น รถปืน คือรถชนิดใดๆก็ตาม เรียกนามตามอาวุธนั้นๆ เช่น รถปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยาน รถปืนกล 1.2 รถช่วยรบ หรือรถปกติ หรือรถธุรการ คือรถยนต์ตามปกติเป็นแบบการค้า เหมาะสำหรับใช้งานปกติ ที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งสิ่งอุปกรณ์ กำลังพล และยุทธภัณฑ์ในที่ตั้งต่างๆ รถเหล่านี้เป็นรถที่ใช้งานในทางธุรการ ซึ่งไม่เกี่ยวข้องโดยตรงกับการรบ ยุทธวิธี หรือการฝึกหน่วยทหาร เช่น รถนั่ง คือรถยนต์ซึ่งจัดไว้สำหรับนั่ง รถบรรทุก คือรถยนต์ซึ่งจัดไว้สำหรับบรรทุก รถลาก คือรถยนต์ซึ่งจัดไว้สำหรับการฉุดลาก รถเฉพาะกาล คือรถยนต์ซึ่งจัดไว้สำหรับหน้าที่ใดหน้าที่หนึ่งโดยเฉพาะ และเรียกนามตามหน้าที่นั้นๆ เช่น รถพยาบาล รถเครื่องมือ รถปั้นจัน รถจักรยานยนต์ คือรถซึ่งจัดไว้สำหรับเดินข่าว คำสั่ง ติดต่อ 2. แบ่งตามลักษณะการสร้าง 2.1 รถใช้งานทั่วไป คือรถยนต์ที่สร้างขึ้นเพื่อให้ใช้ได้ทั้งการเคลื่อนย้ายกำลังพล สิ่งอุปกรณ์ หรือยุทธภัณฑ์ โดยไม่ต้องดัดแปลงตัวรถ หรือตัวถัง เพื่อให้เหมาะสำหรับใช้งานในการขนส่งโดยทั่วไป เช่น รถนั่ง รถโดยสาร รถบรรทุก 2.2 รถเครื่องมือพิเศษ คือ รถซึ่งมีตัวรถเหมือนกับการใช้งานทั่วไป แต่มีตัวถังพิเศษ หรือเครื่องมือพิเศษติดตั้งอยู่ เช่น รถโรงงาน รถซ่อม และรถอื่นๆ ที่ดัดแปลงเพื่อใช้งานในหน้าที่หรือบริการพิเศษ 2.3 รถใช้งานพิเศษ คือรถที่ออกแบบสร้างให้สนองความต้องการเป็นพิเศษ และไม่สามารถดัดแปลงจากตัวรถใช้งานทั่วไปได้ เช่น รถดับเพลิง รถซ่อมทาง รถสะเทินน้ำสะเทินบก 2.4 รถรบ คือรถที่ใช้งานพิเศษ ซึ่งอาจจะมีหรือไม่มีเกราะ และหรืออาวุธ ซึ่งสร้างขึ้นเพื่อทำหน้าที่ในการรบโดยเฉพาะ เช่น รถลาดตระเวน รถเกราะ รถกึ่งสายพาน รถปืน และรถถัง 2.5 รถพ่วง คือรถที่ออกแบบสร้างให้ต้องทำการลากจูง และมีคานหรือห่วงสำหรับเกาะกับเครื่องลากจูงของรถที่ใช้ลาก หรือมีตาขอเกี่ยวกับรถลาก 2.6 รถกึ่งพ่วง คือรถที่ออกแบบสร้างให้ต้องทำการลากจูง ให้บางส่วนของมันรองรับด้วยรถลากจูง โดยใช้แท่นพ่วง หรือเครื่องลากจูงแบบเดียวกัน หรือมีเดื่องเกี่ยวกับรถลาก รถยนต์สายขนส่ง หมายถึง รถยนต์ทุกชนิด และทุกประเภทที่กำหนดไว้ว่าเป็นรถยนต์ที่อยู่ในความรับผิดชอบของกรมการขนส่งทหารบก ตามระเบียบทบ.ว่าด้วยความรับผิดชอบในสิ่งอุปกรณ์ พ.ศ. 2535 ประเภทรถยนต์สายขนส่งแบ่งออกเป็น 6 ประเภท 1. รถยนต์บรรทุกปกติ แบ่งตามลักษณะการบรรทุกไว้ 3 ขนาด โดยเรียกนามดังนี้ 1.1 รถยนต์บรรทุกปกติขนาดเล็ก รยบ.ปกติขนาดเล็ก คือรถยนต์บรรทุกที่มีเกณฑ์การบรรทุกได้ไม่เกิน 2,000 กิโลกรัม 1.2 รถยนต์บรรทุกปกติขนาดกลาง รยบ.ปกติขนาดกลาง คือรถยนต์บรรทุกที่มีเกณฑ์การบรรทุกได้มากกว่า 2,000 กิโลกรัม แต่ไม่เกิน 6,000 กิโลกรัม 1.3 รถยนต์บรรทุกปกติขนาดใหญ่ รยบ.ปกติขนาดใหญ่ คือรถยนต์บรรทุกที่มีเกณฑ์การบรรทุกได้มากกว่า 6,000 กิโลกรัมขึ้นไป 2. รถยนต์โดยสาร แบ่งตามความจุของผู้โดยสารไว้ 3 ขนาด โดยเรียกนามดังนี้ 2.1 รถยนต์โดยสารขนาดเล็ก รดส.ขนาดเล็ก คือรถยนต์โดยสารที่มีเบาะพนักพิง และจุผู้โดยสารได้ไม่เกิน 15 ที่นั่ง 2.2 รถยนต์โดยสารขนาดกลาง รดส.ขนาดกลาง คือรถยนต์โดยสารที่มีเบาะพนักพิง และจุผู้โดยสารได้มากกว่า 15 ที่นั่ง แต่ไม่เกิน 40 ที่นั่ง 2.3 รถยนต์โดยสารขนาดใหญ่ รดส.ขนาดใหญ่ คือรถยนต์โดยสารที่มีเบาะพนักพิง และจุผู้โดยสารได้มากกว่า 40 ที่นั่งขึ้นไป 3. รถยนต์นั่ง แบ่งตามลักษณะการใช้ และขนาดของเครื่องยนต์ และเรียกนามดังนี้ 3.1 รถยนต์นั่งประจำหน่วย รยน.ประจำหน่วย คือรถยนต์นั่งที่มีปริมาตรกระบอกสูบไม่เกิน 1,300 ซีซี 3.2 รถยนต์นั่งประจำตำแหน่ง รยน.ประจำตำแหน่ง คือรถยนต์นั่งที่มีปริมาตรกระบอกสูบเกิน 1,300 ซีซี ถึง 2,000 ซีซี 3.3 รถยนต์นั่งพิเศษ รยน.พิเศษ คือรถยนต์นั่งที่มีปริมาตรกระบอกสูบเกินกว่า 2,000 ซีซี 4. รถยนต์เฉพาะกาล คือรถที่จัดไว้สำหรับหน้าที่ใดหน้าที่หนึ่งโดยเฉพาะ การเรียกนามให้เรียกตามหน้าที่นั้นๆ เช่น รถยนต์บรรทุกน้ำขนาด 6,000 ลิตร รถพยาบาล รถปั้นจั่น เป็นต้น 5. รถจักรยานยนต์ เรียกรถจักรยานยนต์ 6. รถจักรยานสองล้อ เรียกรถจักรยานสองล้อ